กรณีนี้เนี่ยอย่าให้มันเป็นใช้เวลาเป็นมวยล้มต้มคนดูต้องตรงไปตรงมาเหตุที่มันสลดใจก็คือหนึ่งก็เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนอันที่สองก็คือท่านไม่ได้ผิดแต่เราไม่ได้ไม่อยากใช้กรณีของคุณหมอท่านนี้ให้ท่านต้องเสียชีวิตฟรีฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยต้องเอาเอาเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่ของวงการแพทย์หรือคนที่ไม่เคารพกฎหมายมาแก้ไขปัญหาให้มันเป็นรูปธรรม สิ่งที่เราได้ข้อสังเกตสิ่งที่เราได้ให้ ให้ ความเห็นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปก็คือ หนึ่งก็คือ เรารู้แล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ย ปัญหาหลักก็คือจิตสำนึก ฉะนั้นจิตสำนึกจะต้องควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมาย ต่อไปเราจึงให้ความเห็นว่าต่อไปนี้คณะกรรมาธิการเราเนี่ยในเรื่องความปลอดภัยทาง จะต้องเสนอแก้กฎหมาย การใช้รถใช้ถนนอย่างเป็นระบบ แล้วก็ควบคู่กับการปลูกฝังจิตสำนึก เรื่องที่สองก็คือ การบังคับใช้กฎหมายที่ อย่างเป็นธรรม เราจะเห็นกรณีหลายกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว กฎหมาย ใช้ไม่เป็นธรรม กฎหมายก้าวล่วงก้าวล่วง ไปไม่ถึง สำหรับผู้ที่กระทำความผิดหรือกฎหมายอาจจะหย่อน ในสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะเชิญทางตัวแทนศาลเนี่ย มา ให้ข้อสังเกตว่าทำไมการบังคับใช้กฎหมายในกรณีที่ศาลไม่ว่าจะรอลงอาญาหรือ อ่า อ่าไม่ชดใช้แล้วก็ ถือว่าเยียวยาผู้ผู้เสียชีวิตแล้วก็หายไป ที่จริงประเด็นการเยียวยาผู้เสียชีวิตนี่ เหตุการณ์บรรเทาโทษถ้าบอกว่าต่อไปนี้สังคมจะต้องรอลงอาญาเยียวยาได้ มันก็ คนก็ไม่กลัวนะครับ เรื่องเรื่องเรื่องที่เราจะ ทำต่อไปก็คือต้องติดตาม ในสัปดาห์หน้าเราก็จะทำทำต่อไป ประการที่สองก็คือประการที่สามเรื่องแรกที่เราก็คือ ที่เราให้ความสำคัญก็คือ ฝากปลูกฝังจิตสำนึกต้องทำแล้วก็บังคับใช้กฎหมายเรื่องที่สามก็คือ การใช้โครงข่ายที่ทางถนน ที่เป็นปัญหาเนี่ย ถ้าไม่แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบเนี่ยก็จะมีอย่างนี้ เหตุการณ์ก็จะเกิดอย่างนี้ตลอดนะครับมันจะต้องแก้กฎหมายพรบจราจรทั้งระบบ มอเตอร์ไซค์นี่เราจักรยานยนต์รับจักรยานยนต์เนี่ยครับเพราะวันนี้จักรยานยนต์มันพัฒนาไปจนถึงเรื่องการขนส่งอาหารการรับจ้างคนขนคน เราก็เราก็เลยถือโอกาสนี้ จะมาปฏิรูปกฎหมายไอ้ ใบขับขี่ รถจักรยานยนต์สักที นะครับเพราะพัฒนาไปจนถึงรับจ้างแล้ว รับจ้าง คนรับจ้างขนอาหาร ว่ามันจะมีทำยังไงมันจะปลอดภัยนะครับก็ใช้ประเด็นนี้ ต่อไปนะครับเขาเรียกว่า double script ใช่ไหมฮะ ถ้ามันต้องทำ double script เพื่อชะลอความเร็ว นะครับก่อนที่จะถึงทางม้าลายถ้าเทสีผมว่าถ้าสีชัดเจนถ้าสีชัดเจนอันนี้อันนี้ผมผมเสนอ นะครับว่าถ้าสีชัดเจนถ้าคน มันไม่มีอุปกรณ์ที่จะชะลอความเร็วมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก มันต้องทำมีอุปกรณ์ทำให้ชะลอความเร็ว คือก็ทำ double script ซะ อย่างเงี้ยนะครับ นอกจากป้ายต่างๆไอ้ไอ้เส้นสีก็แค่แค่ให้มองเห็น นะครับผมถึงบอกว่าถ้าจะให้ประเทศไทยเราเคารพถ้าไม่เคารพ กฎจราจรก็คือจิตสำนึกเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ฉะนั้นการปลูกในเมื่อประชาชนยังไม่มีจิตสำนึก ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายควบคู่กันไปสองสองอันนี้มันต้องควบคู่กันไป นะครับ เราได้กำชับนะครับเขาก็บอกว่าจะเป็นธรรมก็ว่ากันไปก็ แต่ว่าเราได้กำชับว่ากรณีนี้เนี่ยอย่าให้มันเป็นใช้เวลาเป็นมวยล้ม ต้มคนดูไม่ได้ นะครับมวยล้มต้มคนดูไม่ได้ก็คือต้องตรงไปตรงมานะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่า คือ เหตุที่มันสลดใจก็คือ หนึ่งก็เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนอันที่สองก็คือท่านไม่ได้ผิด แต่เราไม่ได้ไม่อยากใช้กรณีของคุณหมอท่านนี้ นะครับให้ท่านต้องเสียชีวิตฟรี นะครับฉะนั้นกรณีนี้เนี่ย ต้องเอาเอาเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่ของ วงการแพทย์หรือ คนที่ไม่เคารพกฎหมาย นะครับมาไม่ใช่กรณีศึกษามาแก้ไขปัญหาให้มันเป็นรูปธรรม นะครับให้มันเป็นรูปธรรมชัดเจนฉะนั้นเราก็ทางโดยพระท่านนิกรท่านก็กำชับว่า ทุกสายตาเฝ้ามองการทำคดีนี้อยู่ นะครับฉะนั้นผมก็เชื่อว่าเขาก็คงเป็นธรรม ถ้าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองให้ความสนใจและประชาชนให้ความสนใจขนาดนี้ก็คดีก็คงจะ ดำเนินการไปด้วยด้วยความเป็นธรรมนะครับแต่ปัญหาคดีก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับแต่ปัญหาหลัก คือทำอย่างไรประเทศไทยจะไม่เกิดความสูญเสียแบบนี้อีกแล้วก็มานั่ง สูญเสียใจแล้วก็มาดราม่ากันแบบนี้อีกนี่ปัญหาที่เราคณะกรรมาธิการเราจะได้ทำงานต่อ ต่อจากคราวที่ต่อจากที่ทำมาแล้วนะครับ นะครับโอเคครับขอบคุณครับ